เปโตลอสูเส้นทางการเดินป่า 3 วัน 2 คืน ที่ท้าทายใจกับคนกลัวความสูงมากที่สุด
นี่คือฉัน แต่ตอนขึ้นอ่ะ มันยังไม่เห็น แต่พอหันลงไปอ่ะ คือมันเป็นหน้าผาแบบผาเลยก่อนที่เราจะเห็นวิวตรงเนี้ย
แล้วบอกเลยว่าไม่เหมาะกับมือใหม่หัดเดิน
คือการ เดินข้ามเพื่อไปเลย ทุกคนอันเนี้ยคือสกปรกที่สุดตั้งแต่เคยไปเดินป่ามาเลย
ใครเป็นคนคิดเส้นทางเดินนี้
ไม่มีใครเคาะซัดกำซ้ำเท่าเราแล้ว เมื่อกี้โคลนติดลมดินเข้าไปในรองเท้าออกไม่ได้ล้างอยู่สักพักนึงฝนตก
นอกจากจะเดินไปที่แคมป์ที่ง่ายแล้ว พอถึงแคมป์ไม่มีคำว่าง่ายอีกเลย การเดินไปน้ำตกเป็นทางเดินขึ้นลง มีลุยน้ำ ข้ามสะพาน และต้องปีนโขดหินไป ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังมากเพื่อให้ได้เจอกับน้ำตกรูปหัวใจที่สูงที่สุดที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยไปมา น้ำตกปีตุโกแห่งนี้สวยจริงๆ ยิ่งดูจากมุมสูงที่เราต้องเดินขึ้นต่อมาในวันที่2ยอดมะม่วง 30,000 นี่มันดันไม่ซึมไม่อะไรทั้งนั้น
ดูทุกคน
ดันขึ้นยอดอย่างเดียว ระหว่างทางสวยมาก แต่ชันมาก แล้วก็สูงมากๆใครกลัวความสูงอะหนีไปได้เลย
ประมาณนี้
เพราะแค่ทางขึ้น 12,000 ก็ทำเราขาเกือบก้าวไม่ออก
เปโตะหล่อสูน่ากลัวมาก
ทริปนี้เราเลยขอหยุดดูความสวยของน้ำตกรูปหัวใจไว้แค่ยอด 12,000 พร้อมกับเก็บภาพมุมโดรนจากกล้อง Insta 360 X5 มาให้ทุกคนดูแบบนี้
โอเค มาดูกันว่าเปโตะลอซูของเราจะเลอะโคลนไหม